อันนี้หลังจากซื้อเสื้อผ้าพี่น้องเสร็จเราก็สิลงมาซื้อกับข้าวเนาะจ้ะ เอมินก็รับเรียบร้อยแล้ว ก็สิซื้อนม ซื้ออาหารสดเนาะจ้ะ ห้างนี้ใหญ่มาก มีทุกอย่างเลย ฮะ You want something in here? อันนี้ของเด็กแรกเกิดเนาะจ้ะ You want โอ้ย เอโต เทียบอยากได้ถ้วยแบบให้เอมินหัดกินเองเนาะจ้ะ 9 เดือนขึ้น น่ารักเนาะ ใส่กับข้าวให้เพิ่น แพมเพิร์สพี่น้อง How many you buy? Two.
We have 154, so 108. And pay 30 euro. But this one have 21, and him have 87.
No, like it's okay because soon weight him up. You understand?
No, this one have more.
Every month.
This one have more.
This one how kilo? 9. 9 kilo up. How many? How much?
But this one have 81, 87.
Yeah, I know, but this one better because how you get go back home. พี่น้อง ลูกชายแม่หลับแล้วลูก หาอยู่ เป็นเวลาเพิ่นนอนเด้อ สรุปได้แบบลังพี่น้อง แบบลังถูกกว่าแบบลัง อันนี้มันสิได้ 81 ชิ้น เออ 87 ชิ้น 87 เนาะ not 81 ได้ 87 ชิ้น 21 ยูโรเนาะจ้ะ ถ้าซื้อแบบแพ็คนั้นคือสองแพ็คมัน 30 ยูโร โอเค cheap more this one.
In more cheap.
Yeah, okay.
In more 4 cents more cheap.
โอเค 4 cent 4 สตางค์ What I mean one more. พ่อเพิ่นหาขนมให้ลูกเพิ่น เอา if you know what I mean like only one.
No, little bit.
นั่นไงนี่ like this food to about นั่นน่ะ luomu.
This one.
Yep. No. No, but it's okay.
Yep.
อันนี้มาสวนผลไม้พี่น้อง ที่บ้านมีส้มแล้ว มีมะละกอนะพี่น้อง มะละกอ ส้มหน่วยใหญ่
Sanotaan näin, että jos kuukausi kestää, niin silloin tulee maksuviivästys. Ja sitten jos siitä kauemmin, niin sitten niin kuin hallituksen käytännössä
เจี๊ยบกำลังสิหาว่าเจี๊ยบสิซื้ออิหยังดี
Mutta hallitus. Se on vitosen
มีองุ่น อันนี้เจี๊ยบมาแผนกเนื้อพี่น้อง เนื้อมีแต่สวยๆ เลย ราคาก็โอเคอยู่พี่น้อง 9 ยูโรนี่
No niin.
อะไรดี
Juuri näin.
อันนี้ทางปลาแซลมอนพี่น้อง มีแบบลมควันด้วย
Toisella niinku joukkoa
นี่ไง เจอแล้วพี่น้อง แบบไหน อันนี้ทางผักมาจากผักแช่ช่องฟรีซ ก็จะมีเนื้อเป็น ไปนะจ๊ะ เนื้อเป็ด มีซีฟู้ดนำ มีแบบซุปสำเร็จ
Joo. Oho, no niin. Se on aika.
พิซซ่า คนที่บ่มีเวลากินข้าวง่ายๆ พี่น้อง มีตั้งหลายยี่ห้อ มีแผนก มีแต่อิหยังมาก่อนเนาะ ช่องฟรีซนะพี่น้อง แช่แข็ง We have to buy mint. Mint. โอเค ไอ้นมแฟนบอกว่าซื้อแถวบ้านนะจ๊ะ จะไปซื้อถุงพลาสติกเฮ็ดกับข้าวไว้แล้วก็สิแช่ช่องฟรีซไว้นะจ๊ะ แช่ตู้เย็นไว้จั่งซี้ เวลานั้นอุ่นให้เอมิน ตะเกียบพี่น้อง ตะเกียบ ตะเกียบ โอ้ บ่แม่นตะเกียบ มันเป็นไม้ลูกชิ้น จำนวนตะเกียบ กระดาษเช็ดชู่ ได้แล้วพี่น้อง เช็ดชู่
Joo.
ยูแชมพู ที่คือเป็นไง แชมพู เว้าเสียงดังบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าไอ้แฟนเพิ่นก็เว้าโทรศัพท์เนาะจ้ะ อือฮึ Wake up. Your shampoo. You want for clean mouth nail? Okay. คือหายาสระผม หลายจนเลือกบ่ถูกพี่น้อง ส่วนมากเจี๊ยบก็ใช้ผู้เดียวนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ได้ของครบแล้วพี่น้อง ของใช้นะจ๊ะ ของใช้กับข้าว ทุกอย่างนะพี่น้อง สิ่งของอาบน้ำ ลูกชายก็ยังนอนคือเก่า คิดตังค์แล้วจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า บ๊ายบาย